อาจารย์วีระครับ เคยได้ยินมาว่าเวตาลเป็นปีศาจที่ชอบเล่านิทาน จริงๆแล้ว เวตาลเป็นอะไรกันแน่ครับ
ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ต้องบอกว่าเวตาลนี่เป็นผีจำพวกหนึ่งที่สิงสถิตอยู่ในป่าช้า แต่บางคนก็บอกว่าคนที่เป็นนักปราชญ์ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ยอมถ่ายทอดความรู้และวิชาให้กับชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยตายแล้วไปเป็นเวตาล เรื่องนิทานเวตาลเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นผลต่อเนื่องจากการที่พระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งในอินเดียชื่อพระเจ้าตริวิกรมเสนเนี่ยไปรับปากกับโยคีชื่อว่าสารติสินว่าจะเอาชายหนุ่มมาทำพิธีบูชายัญแล้วชายหนุ่มที่ว่านี้เป็นศพอยู่ในป่าช้าแล้วก็มีเวตาลสิงอยู่ นะ ในระหว่างที่จะไปเอาศพมาเนี่ยพระเจ้าตรีวิกรมเสนเนี่ยก็ตกลงกับเวตาลว่าถ้าหากว่าในระหว่างที่พาศพ มาเพื่อทำพิธีบูชายัญเนี่ยถ้า พระเจ้าตรีวิกรมเสนเนี่ยตรัสอะไรมาสักคำหนึ่งเนี่ยเวตาลพร้อมกับศพเนี่ยจะกลับไปอยู่ที่ป่าช้าพระเจ้าตรีวิกรมเสนก็ต้องไปตามมาอีกพอตามมาเวตาลก็เล่านิทานให้ฟัง พอเล่านิทานให้ฟังถึงไคลแม็กซ์ปั๊บ พระเจ้าตรีวิกรมเสนก็หลุดปากพูดพอหลุดปากพูดปั๊บเวตาลกับศพก็กลับไปอยู่ในป่าช้าอยู่ที่ใต้ต้นอโศกเหมือนเดิมเรื่องดำเนินไปอย่างนี้ถึงยี่สิบสามครั้ง จนครั้งสุดท้าย ครั้งที่ยี่สิบสี่ พระเจ้าตรีวิกรมเสน ตอบปัญหาที่เวตาลถามในนิทานเวตาลไม่ได้ แต่ว่าเรื่องไม่จบแค่นี้นะ ยังมีอะไรตื่นเต้นน่าสนใจน่ารู้มากกว่านี้ เรื่องราวระหว่างพระเจ้าตรีวิกรมเสนกับเวตาลที่กลายมาเป็นท้องเรื่องของนิทานเวตาลทั้งยี่สิบห้าเรื่อง จะดำเนินไปยังไง เล่ห์ร้ายของโยคีสารติสินจะได้รับการแก้ไขด้วยการแนะนำของเวตาลอย่างไร ติดตามรายละเอียดที่น่าเร้าใจสนุกตื่นเต้นในเวตาลฉบับการ์ตูนเล่มนี้รับรองว่าสนุกแน่